สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของเรื่องศูนย์อีกแล้วครับ แต่จะเป็นเรื่องของศูนย์ยกกำลังศูนย์ครับ คืออย่างนี้ครับ มันมีประเด็นอยู่นิดนึงว่าก่อนหน้านี้ เราไม่รู้เลยว่าศูนย์ยกกำลังศูนย์เนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่ดีครับ เอางี้ดีไหมครับ ก่อนจะไปต่อ ผมรบกวนคุณผู้ฟัง ลองเดาหรือว่าลองทายกันมาดูหน่อยได้ไหมครับว่าศูนย์ยกกำลังศูนย์เนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่ดีครับ นะฮะ คืออย่างนี้ครับ ในการทำความเข้าใจค่าของศูนย์ยกกำลังศูนย์เนี่ยครับ มันจะแบ่งออกมาเป็น2ค่ายความคิดด้วยกันครับ หลักๆนะ เพราะว่าเจ้าตัวศูนย์ยกกำลังศูนย์เองเนี่ยมันคือเลขยกกำลังนะครับ ที่ประกอบไปด้วยตัวฐานนะครับ แล้วก็ตัวของเลขชี้กำลังนะฮะ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าอย่างนั้นเราลองมาพิจารณาความเข้าใกล้ของค่าศูนย์ยกกำลังศูนย์ดูไหม แต่ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับ เนื่องจากว่ามันมี2ทางเลือกนั่นก็คือตัวฐานกับตัวของเลขชี้กำลัง มันก็เลยสามารถพิจารณาความเข้าใกล้เนี่ยจาก2มุมมองด้วยกันครับ นั่นก็คือลองเปลี่ยนตัวฐานดูไปเรื่อยๆ แล้วลองดูว่าเมื่อเราเปลี่ยนตัวฐานเนี่ยแล้วค่าที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราลองสมมุตินะครับว่า สมมุติว่าเป็นตัว x ละกันนะ ซึ่ง x ตัวเนี้ยจะเป็นค่าอะไรก็ได้ แต่ขอไม่ใช่0นะครับ ตรงเนี้ยครับเราก็จะได้ว่า x ยกกำลังศูนย์นะ อันนี้คือฝั่งแรกนะครับ คือเปลี่ยนตัวฐาน พออีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คิดว่า อ้าว แล้วทำไมเราเปลี่ยนที่เลขชี้กำลังไม่ได้ล่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคราวนี้เราขอให้ x ของเราเนี่ยไปเป็นเลขชี้กำลังแทน ก็คือเหมือน x ตัวนี้จะเป็นค่าอะไรก็ได้ ก็เป็น0ยกกำลัง x แทนครับ แต่ตรงนี้ต้องมีโน้ตนิดนึงนะว่าตัว x อะที่เป็นอะไรก็ได้นั้นน่ะ ขอเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นค่าบวกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าพอ x เป็นติดลบอะมันจะมีประเด็นครับ เพราะว่ามันจะมีคุณสมบัติหนึ่งของเลขยกกำลังเนี่ยที่พอเวลาเลขชี้กำลังติดลบปุ๊บ มันจะสามารถกลับตัวของ เรียกว่าไงดีครับ เลขชี้กำลังที่เป็นลบเนี่ยกลับให้เป็นบวกได้ แต่ต้องอยู่เป็นตัวส่วนนะ ซึ่งมันจะกลายเป็นว่ามันจะไปเป็นเหมือน0หารด้วย0นะประมาณนั้น ซึ่งมันจะพินาศครับนะฮะ ตัวนี้มันก็ได้ออกมาเป็นอีกค่ายความคิดหนึ่งครับ นั่นก็คือเป็น0ยกกำลัง x ตอนนี้เรามี2อย่างแล้วครับ ก็คือเป็น x กำลัง0กับ0กำลัง x แล้วเราจะลองมาพิจารณาดูในแต่ละความเป็นไปได้กันนะฮะ มาดูที่เคสแรกสุดเลยครับ x ยกกำลัง0ครับ ทีนี้ผมมีโน้ตนิดนึงว่า x ของเราเนี่ยต้องไม่เท่ากับ0นะ แต่ว่าเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับ ก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยครับ คือเขาจะใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังเหมือนเดิมครับ ที่มองว่า x ยกกำลัง0เนี่ย เขาจะไม่มองเลข0ที่เป็นเลขชี้กำลังนั้นว่าเป็น0ครับ แต่เขาจะมองว่ามันคือผลต่างของค่าที่เท่ากันบางอย่างครับ ผมยกตัวอย่างค่านั้นเป็นตัวเลขสักอย่างหนึ่งก็เป็นตัวเลข n ได้ไหมครับ ซึ่ง n ตัวเนี้ยจะเป็นเลขอะไรก็ได้เลยนะครับ เราจะได้อย่างนี้ครับว่า x ยกกำลัง0เท่ากับ x ยกกำลัง n ลบ n อย่าลืมนะครับ n ตัวนี้เป็นเลขอะไรก็ได้เลยครับอ้อแต่ความเป็นอะไรก็ได้นั้นต้องไม่ใช่0นะครับ เพราะว่าเรากำลังพิสูจน์ว่า0ยกกำลัง0เนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่ดี เพราะฉะนั้นเราจะ exclude หรือว่าเอา0ออกไปนะครับ นั่นคือไอ้ตัว n ตัวเนี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลข0นะครับ จะเป็นลบ 1.8 3.14 หรือว่า square root 2 ได้หมดเลยครับ เป็นเลขอะไรก็ได้เลยสำหรับ n นะ ตอนนี้เราได้แล้วครับว่า x ยกกำลัง0เท่ากับ x ยกกำลัง n ลบ n นะฮะ ทีนี้เราจะใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังอีกรอบหนึ่งครับ แต่คนละคุณสมบัติกันแล้ว ตัวนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่า ผลต่างที่เกิดขึ้นในเลขชี้กำลังเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือการหารกันของเลขยกกำลังที่มีตัวฐานเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วจากตัวเนี้ยเราก็เลยสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งได้ครับว่าแท้จริงแล้วมันคือ x ยกกำลัง n ที่กำลังหารอยู่กับ x ยกกำลัง n นั่นเองครับ จังหวะนี้เราพอจะมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าทำไม x ของเราไม่ควรเป็น0เพราะว่ามันมีการหารซ่อนอยู่นั่นเองครับแล้วการหารด้วย0มันไม่นิยามนะฮะประเด็นคืออย่างนี้ครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ว่า x ยกกำลัง n เท่ากับ x ยกกำลัง n เนอะด้วยความที่เราสมมุติไว้ว่าตัว n เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่0ใช่ไหมครับมันเลยกลายเป็นว่าทั้งหมดของตัวเศษและทั้งหมดของตัวส่วนตรงนี้มันกลายเป็นตัวเดียวกันเลยซึ่งเรารู้ว่าการหารด้วยตัวเดียวกันเนี่ยมันก็ได้เท่ากับ1นี่นาถึงแม้ว่าตอนนี้เราไม่รู้ค่า x และค่า n จะเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดมันมาใน format เนี้ยมันเท่ากับ1แน่นอนครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามันคือเหมือนเป็นความเป็นไปได้แรกครับว่าตัวของ0ยกกำลัง0เนี่ยถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนตัว x ไปเรื่อยๆครับ x จะเป็นค่าอะไรก็ได้นะแต่ขออย่างเดียวคือ x เนี่ยไม่เท่ากับ0แล้วเราจะได้ว่ามันมีค่าเท่ากับ1ครับทีนี้ถ้าเกิดเราลองพลอตกราฟดูความเป็นไปได้เนี่ยครับเราจะได้ว่ามันคือเส้นตรงแนวนอนที่มีค่าเท่ากับ1หมดเลยนะครับแต่มันไม่นิยามที่จุดของ x เท่ากับ0เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราลองดูความเข้าใกล้ทั้งจากทางซ้ายและจากทางขวาครับเราจะพบว่าอ๋อสำหรับตัวของ x ยกกำลัง0เนี่ยเมื่อเราพิจารณาค่า x ที่เข้าใกล้0มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับมันก็น่าจะมีแนวโน้มว่ามันเท่ากับ1นะถึงแม้ว่าตัวมันเองมันจะไม่นิยามตอนนี้นะครับคือเราไม่ดูว่าค่าของ0ยกกำลัง0เป็นเท่าไหร่นะครับแต่เราพยายามจะมองมันจากความเข้าใกล้ดูนะฮะตอนนี้เราก็พิจารณาดูแล้วว่ามันเข้าใกล้1นะอันนี้คือวิธีการแรกสุดครับทีนี้ตัดภาพมาที่อีกค่ายความคิดหนึ่งบ้างนะครับที่เราจะบอกว่าเราจะเปลี่ยนที่เลขชี้กำลังแทนที่จะเป็นตัวฐานแทนนะฮะเราก็จะได้ว่าเป็น0ยกกำลัง x เนอะ ทีเนี้ยตรงเนี้ยอาจจะต้องพิถีพิถันนิดนึงครับ เพราะว่าตัว x ที่เราเลือกมาเนี่ยเราบอกไปแล้วว่ามันต้องเป็นค่าบวกเท่านั้นเนอะแต่จะเป็นค่าอะไรก็ได้ในค่าบวกเหล่านั้น จะเป็นเศษส่วนเป็นทศนิยม หรือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็ตามนะครับ ขอให้เป็นค่าบวกอะครับ แต่ประเด็นคือแล้วเราจะพิสูจน์ยังไงให้มันครอบคลุมดีครับ ในความหมายของผมคือ ผมอาจจะบอกว่า อ๋อ นี่ไง ลองแทนค่า x เป็นเท่ากับ 2 ดู เราก็จะได้ว่าเป็น 0 ยกกำลัง2นะ แล้วมันก็ได้ 0 นี่ ใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ เราสามารถเคลมได้ไหมว่ามันจะยังเป็นค่า 0 อยู่สำหรับตัวเลขอื่นที่เราไม่ได้โชว์ณตอนนี้ครับ มันก็เลยกลายเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายพอสมควรที่ว่าเราจะมีวิธีการทำให้ทุกคนเชื่อได้ยังไงว่า สิ่งนี้ยังคงเป็นจริงอยู่สำหรับตัวเลขอื่นๆที่เราไม่ได้โชว์อยู่ณตอนนี้ครับ มันก็เลยเป็นคอนเซปต์ของการที่เราต้องพิจารณาถึงความเป็นรูปแบบทั่วไปนะครับ หรือว่า generality นะฮะ ทีเนี้ยการที่เราจะเหมือนรวบรวมทั้งความเป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยสำหรับ x ที่มากกว่า 0 ได้เนี่ยครับ หรือว่า x ที่เป็นค่าบวกได้อะเราจะต้องแบ่ง x ของเราเนี่ยที่เป็นเลขชี้กำลังอยู่ตอนนี้เนอะให้เป็น 2 แก๊งด้วยกันครับ แก๊งแรกสุดเลยก็คือเป็น x ที่เป็นค่าบวกนั่นแหละ แต่เป็นค่าบวกที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ครับ กับอีกแก๊งหนึ่งครับก็คือเป็นแก๊งที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ ไอ้พวกเนี้ยเราอาจจะได้ยินกันในคำว่าเป็นอตรรกยะครับหรือ irrational numbers นะครับ ตัวอย่างของตัวเลขพวกนี้ก็อย่างเช่น square root 2 ตัว pi หรือว่าตัว e ประมาณนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเกิดเราพิจารณาในเคสแรกสุดเลยนะครับสำหรับตัว x ที่เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เนอะก็เลยจะสมมุติว่า x ตัวนี้มันเท่ากับ p ส่วน q อันนี้จะลำบากนิดนึงมีแต่ตัวแปรไปหมดเลย เพราะว่าอย่างนี้ครับ คือเราต้องรักษาความเป็นทั่วไปไว้นะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ควรจะเหมือนกำหนดค่าของ p และ q ให้เป็นค่าใดค่าหนึ่ง p และ q ตัวนี้จะถือว่าเป็นจำนวนเต็มสักอย่างหนึ่งที่ไม่เท่ากับ0นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ p กับ q ต้องมี condition ที่ว่าการที่เอา p มาหาร q แล้วอ่ะต้องให้เป็นค่าบวกเท่านั้นนะครับเพราะมันสื่อถึงค่า x อยู่ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้ครับ เราจะได้ว่าตัวของ 0 ยกกำลัง x ตอนนี้มันจะกลายเป็น 0 ยกกำลัง p ส่วน q ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ การหารที่เกิดขึ้นในเลขชี้กำลังเนี่ยครับ มันกลายเป็นว่าเราสามารถมองมันว่าเป็นการคูณได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถทำอะไรบางอย่างได้ครับ นั่นก็คือเป็น 0 ยกกำลัง p คูณกับ 1 ส่วน q ครับ คำถามคือผมทำแบบนี้ทำไม เพราะว่าอย่างนี้ครับ มันมีคุณสมบัติหนึ่งของเลขยกกำลังครับ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเลขชี้กำลังนั้นมันคูณกันอยู่นะครับ เราสามารถจัดกลุ่มกันได้ครับ นั่นแปลว่าผมบอกงี้ครับ คือผมก็เอา p เนี่ยมายกกำลังก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยค่าที่ได้ที่เหลือค่อยไปยกกำลัง1ส่วน q ทีหลังนะครับ ซึ่งไอ้คำว่า 0 ยกกำลัง p ที่อยู่ด้านในตอนเนี้ยครับ มันเลยกลายเป็นว่าเนื่องจากค่า p ของเราเป็นจำนวนเต็มนะ เราก็เลยสามารถถอดความหมายของมันมาได้ว่า การที่ ยกกำลังด้วยจำนวนเต็มอะแท้จริงแล้วมันก็คือการที่เราเอาตัวเบสตัวนั้นหรือว่าตัวฐานนะครับ มาคูณกันตามจำนวนครั้งนั้น ในความหมายในที่นี้ก็คือ การที่เราบอกว่า 0 ยกกำลัง p นะครับ มันหมายความว่าเราเอา 0 มาคูณกัน p ครั้งครับ แต่เราพบมาว่า 0น่ะไม่ว่าคูณอะไรก็ได้ 0 นะครับ แล้วถึงแม้ว่า 0น่ะมันต้องคูณกันกับ 0 p ครั้งก็ตาม ไม่ว่าจะคูณกันกี่ครั้งนะครับ มันก็ได้ 0 อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่อยู่ในวงเล็บข้างในนะครับ 0 ยกกำลัง p มันมีค่าเท่ากับ 0 ครับ ตอนนี้เราก็เลยได้ว่ามันคือ 0 ยกกำลัง 1 ส่วน q แล้วครับ ทีนี้เราจำเป็นต้องใช้อีกคุณสมบัติหนึ่งของเลขยกกำลังครับ นั่นก็คือการยกกำลังด้วยเศษส่วนตัวนี้มันสื่อถึงความเป็น ผมพูดว่ารากได้ไหมครับ หรือ root ในความหมายเนี่ยครับ อาจจะเป็นว่ารากที่ 2 ของ 9 เนี่ยคือ 3 และลบ 3 นะ มันสื่อถึงว่า ถ้าเกิดเราเอา 3 หรือลบ 3 เนี่ยมายกกำลัง 2 ดู เราจะได้ค่าเท่ากับ 9 ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถเขียนว่า 9 ยกกำลัง1ส่วน2เนี่ยเท่ากับลบ 3 หรือ 3 ได้ครับ มันเลยมีความสัมพันธ์อย่างนี้ครับ ว่าคำว่ารากตัวนั้นน่ะมันคืออะไรล่ะ ตัวเลขอะไรที่มันมา ยกกำลังด้วยจำนวนครั้งเหล่านั้นเนี่ยแล้วมันได้เท่ากับค่าที่เรากำลังสนใจ 3 ต้องยกกำลัง2นะ ถึงจะได้ค่าเท่ากับ 9 ที่เราสนใจ เราก็เลยพูดว่ารากที่ 2 ของ 9 เนี่ยเท่ากับ 3 นะ หรือว่าอย่างนี้ครับ รากที่ 3 ของ 27 ก็ยังเท่ากับ 3 อยู่ เพราะว่า 3 ยกกำลัง 3 เนี่ยเท่ากับ 27 นะ ประมาณนี้ ทีนี้ครับ เราก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราพูดถึง รากที่ q ของ 0 นะครับ มันก็คือแล้วตัวไหนล่ะที่มายกกำลัง q แล้วได้ค่า 0 ล่ะนะครับ ซึ่งในที่เนี้ย รากที่ q หรือว่ารากที่อะไรก็ตามนี่ครับของ 0 น่ะ มันก็คือค่า 0 นั่นเอง เพราะว่า 0 ยกกำลังอะไรก็ได้ 0 เพราะฉะนั้นแล้วรากที่อะไรก็ตาม รากที่ q ของ 0 ก็ยังคงเท่ากับ 0 อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็เลยได้ว่า 0 ยกกำลัง 1 ส่วน q ก็มีค่าเท่ากับ 0 ครับ โอเคไหมครับ ตอนนี้อย่าลืมนะครับ เราเพิ่งจบไปแค่เคสเดียวนั่นก็คือเคสของ x ที่เป็นเลขชี้กำลังเนี่ยที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะครับ แต่มันก็พอจะมีวี่แววไหมครับว่า เอ้ย หรือว่า 0 ยกกำลัง 0 มันได้ค่าเท่ากับ 0 นะ ลองไปดูอีกเคสหนึ่งดูก่อนไหมครับ นั่นก็คือเมื่อเลขชี้กำลังของเราเนี่ยครับ มันไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้บ้าง จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ลองจินตนาการแบบนี้ได้ไหมครับ สมมุตินะ ผมกำหนดค่า x ของผมให้เท่ากับ 3 ดู เราก็จะได้ว่า 0 ยกกำลัง 3 เนี่ย มันก็คือ 0 นั่นเองนะฮะ ทีนี้เราลองขยับขึ้นมาหน่อยละกัน ลองเป็นเปลี่ยนค่า x ของเราเนี่ยจากเดิมที่เป็น 3 นะครับ ผมขอเติมไปนิดนึงว่าเป็น x เป็น 3.1 บ้างละนะครับ เราก็จะได้ว่า 0 ยกกำลัง 3.1 นะครับ ซึ่งไอ้ตัวทศนิยมตัวที่เป็นเลขชี้กำลังตัวเนี้ย เราสามารถปรับรูปแบบนิดนึงได้ว่าเป็น 0 ยกกำลัง 31 ส่วน 10 ได้นะครับ ซึ่งความที่มันเป็น 31 ส่วน 10 หรือว่าเป็นเศษส่วนตรงนี้ครับ เราก็ไปใช้ประโยชน์จากที่เราเคยพิสูจน์ไว้เมื่อกี้แล้วว่ามันเท่ากับ 0 ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมยังไม่พอใจกับ 3.1 ที่เป็นค่าชี้กำลังของผมนะตอนนี้ครับ ผมขอเติมตัวเลข 4 ไปอีกเล็กน้อยครับ ตอนนี้เลขชี้กำลังของผมเป็น 3.14 แล้วนะครับ เราก็จะได้ว่าค่าของ 0 ยกกำลัง 3.14 เนี่ย มันได้ค่าประมาณไหน เราก็จะใช้เทคนิคเดิมครับ นั่นก็คือเปลี่ยนเลขชี้กำลังเนี่ยให้กลายเป็นรูปของเศษส่วน เราก็จะได้ว่าเป็น 0 ยกกำลัง 314 หารด้วย 100 แล้วมันเป็นเศษส่วนนี่นา เราพิสูจน์ไปแล้วว่ามันได้ค่าเท่ากับ 0 เราก็เลยสรุปได้เลยครับว่ามันเท่ากับ 0 นะเคสนี้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองเพิ่มตัวเลขไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันจะลู่เข้าใกล้ค่าหนึ่งครับ ที่เป็นเรียกว่าเป็นค่าพายครับ แล้วเราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า การที่เราทำ process เนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ค่าที่ได้จากการเอา0มายกกำลังค่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ลู่เข้าค่าพายเนี่ยครับ มันก็จะมีค่าลู่เข้า0เหมือนกัน อันนี้ครับ เราก็เลยพิสูจน์ได้ว่า สมมุตินะถ้าเกิด x ของเราเนี่ยมันเป็นจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ หรือก็คืออตรรกยะนะครับ มันก็จะใช้วิธีการของเราขยับความเข้าใกล้ไปเรื่อยๆได้นะครับ โดยที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันน่าจะลู่เข้าค่าพายหรือว่าค่าที่เป็นอตรรกยะเหล่านั้น แล้วดูว่าศูนย์ที่ยกกำลังค่าอตรรกยะเหล่านั้นเนี่ยมันลู่เข้าอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งในที่เนี้ยมันลู่เข้าศูนย์ แต่ทีนี้ครับ เราไม่จำเป็นว่าต้องเหมือนโฟกัสอยู่แค่ค่า x ที่ลู่เข้าพายอย่างเดียวนะครับ x ตัวนี้จะลู่เข้าค่าอื่นก็ได้ อย่างเช่น square root 2 เป็นต้นนะครับ 1.42 บางอย่างเนี่ยครับ เราก็สามารถทำตัวนั้นน่ะด้วย process นี้ได้ เราก็ได้ข้อสรุปว่า เมื่อ x เนี่ยมันเข้าใกล้ square root 2 0 ยกกำลัง x นั้นก็มีค่าเข้าใกล้ค่า 0 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเมื่อรวม 2 เคสแล้วทั้งความเป็นไปได้ของ x ที่มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ กับ x ที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ เราจะได้ข้อสรุปที่ว่า เมื่อกำหนดให้ x ที่เป็นเลขชี้กำลังเนี่ยครับมีค่าเป็นบวก แล้ว 0 ยกกำลัง x จะได้ค่าเท่ากับ 0 ครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดเราลองมาพลอตกราฟนี้ดูบ้าง เราจะได้ว่า ที่ทุกค่า x ที่เป็นบวกหมดเลยนะครับ มันจะเป็นเส้นตรงแนวนอนเหมือนกัน แต่จะให้ค่าที่ 0 ครับ แต่มันไม่นิยามที่ค่า x เป็น 0 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราลองพิจารณาค่าของความเข้าใกล้ของฟังก์ชันเนี้ย เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ดูบ้าง แต่ทีเนี้ยเราจะพิจารณาได้แค่ทางฝั่งขวาเท่านั้นนะครับ การเข้าใกล้เนี้ยมันก็ดูเหมือนว่า หรือว่า 0 ยกกำลัง 0 เนี่ยมันเท่ากับ 0 นะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าว้าวุ่นเลยครับ เพราะว่าทางฝั่งหนึ่งเนี่ยบอกว่า 0 ยกกำลัง 0 เนี่ยมันน่าจะเป็น 1 นะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ย 0 ยกกำลัง 0 มันก็อาจจะเป็น 0 หรือเปล่าประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าเอางี้ดีไหม ผมยังไม่เฉลยในคลิปนี้แล้วกันครับ ลองดูว่าคุณผู้ฟังคิดเห็นว่ายังไง ใครเป็นแก๊งของ 0 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 บ้าง แล้วใครเป็นแก๊งของ 0 ยกกำลัง 0 ได้เท่ากับ 0 บ้างครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ